ผมผู้ใหญ่ประสิทธิ์พิเรรำผู้ใหญ่บ้านสกลพัฒนาหมู่ที่แปด ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่
ครับ
ได้มี นักท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติ ได้มาแวะเวียนชมธรรมชาติแหล่งใหม่ที่ ชุมชน บ้านสกลได้ นำขึ้นมา อยากจะให้พี่น้องเราเนี่ย มาเที่ยวชมนะครับเพราะว่าที่นี่
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าดู อีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้าน ระยะทางก็จากหมู่บ้านประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร
ครับ
ท่านก็สามารถที่จะ มาชมวิวแล้วก็ ดูผาตะวันลับช่วงเย็นๆอากาศจะดีมาก ตำนานตรงนี้เมื่อก่อน ที่ เมื่อก่อนได้มีชื่อ นายขอดพิรานรำท่านได้ มาทำไร่เลื่อนลอย ในช่อง ทางลงตรงนี้ซึ่งทางลง ที่ภาษาเขมรเขาเรียกจันระ การที่ว่าจันระตะขอดก็คือว่า ทางชัน
ครับ
หมู่บ้าน อาจจะ สัญจรเข้าไป ในป่าเพื่อเก็บของ ของป่านำมาบริโภคก็จะใช้เส้นทางนี้ นะครับเลยเลยมีตำนานชื่อว่า จันระตะขอด ก็เส้นทางก็ให้ท่าน เดินทางมา ตรงบริเวณหน้าวัด ศรีสกล
ครับผม
ก็เลยเลยวัดไปนิดหนึ่งมันจะมีทางยูเทิร์นแล้วก็พอยูเทิร์นมาเดี๋ยว ผมจะมีป้ายบอกทางให้กับท่าน
ครับ
ระยะทางก็ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับ
ครับ
กับเส้นทางเส้นทางก็ช่วงนี้อยู่ในระหว่างของ การพัฒนาแต่ว่ารถรถเก๋งก็สามารถที่จะนำขึ้นมาได้นะครับ
อืม ครับผม
ศิลาแลง
ถ้าผุมันมันจะเห็นแบบติด ใช่ มันจะเห็นรอยที่เป็นไอ้นี่
อืม
เหตุที่ตั้งว่าผาตะวันลับเนี่ยนะครับก็สืบเนื่องมาว่าผาตรงนี้นะครับผมเป็นหน้าผา นะที่อยู่ นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกฉะนั้นถ้าหากมาตอนเช้าเนี่ยจะไม่เห็นตะวันลับนะครับผมเพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นอีกฝั่งคือฝั่งตะวันออกก็จะไม่เจอเพราะต้นไม้อยู่ฝั่งตะวันออกเยอะฉะนั้นจะมาช่วงเย็นๆค่ำๆตะวันก็จะลับ แล้วก็จะสวยงามนะครับเพราะว่าหงายเงยหน้าไปทางทิศตะวันตกนั่นเองจึงได้มีชื่อว่าผาตะวัน นะครับลับนั่นเอง เนาะทีนี้ในเส้นทางของการเดินเนี่ยก็จะมีในเรื่องของต้นไม้ที่เป็นประโยชน์นะครับถ้ามากับนักนิเวศวิทยาก็จะได้บรรยายเรื่องของเส้นทางศึกษาธรรมชาติระบบนิเวศนะรวมไปถึงป่าไม้ต่างๆจะได้รู้ด้วยเนาะแนะนำให้มากับผู้ที่มีความรู้ได้ นิเวศวิทยา นะเพราะต้นไม้เขาก็จะมีสแกน คิว อาร์โค้ดด้วยนะครับให้อ่านเนาะโอเค
สุดแล้ววะ ใช่ นะครับเรามาดูต้นแรกนะครับนี่ว่าต้นกระโดนนะครับมี คิว อาร์ โค้ดได้ต้นกระโดนในภาษาเขมรเขาเรียกว่า มะลุเรียงนะครับ สามารถเอายอดมันเป็นจิ้มน้ำพริกได้ใช่ไหมตุ้มตามเออเนี่ยยอดนั่นน่ะ
ใช่ นะครับ ไม่เพียงแต่ไปจิ้มน้ำพริกนะครับยังเอาไปนะครับเป็นอาหารกับแก้มของ
เออเอออะไรเออ
อ่า นะครับคนที่ดื่มได้ด้วยเพราะว่าอะไรครับเอาไปจิ้มกับก้อยก็ได้นะครับไปจิ้มกับลาบอย่างเช่นอาหารที่คนชาติพันธุ์ลาวชอบกินกับผักกระโดนก็คือก้อยกุ้ง
อืม อืม
นะครับผมลาบปลานะครับจิ้มกับผักกระโดนนี่สุดยอดเลยนะครับและที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือของผมนี้นะครับก็คือเป็นฝายชะลอน้ำนะครับผมที่น้ำเนี่ยนะฮะไหลมาจากข้างบนนะฮะก็จะเป็นการชะลอน้ำนะฮะรวมถึงเศษสิ่งที่ ใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้น้ำนะครับที่ สะอาดนะครับไหลลงไปด้านล่าง นะครับท่านผู้ใหญ่จะพาเรามาดูหินนะครับที่เป็นรูปคล้ายกับหัวใจนะครับมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ใครมาเที่ยวก็ขอให้เก็บหัวใจกลับบ้านด้วย
ต้องมองมุมนี้
จิตใจ
โอ้ อันนี้เป็น นะครับรูปหัวใจนะครับหินรูปหัวใจ ถือว่าหายากเลยนะ อืม ถือว่าหายากเลย
ในตอนท้ายนะครับก่อนที่จะกลับบ้านหลังจากถ่ายรูปนะครับชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยนะครับเราก็แวะมาเอาหัวใจเล็กๆนะ ดูความคิดถึง
มุมนี้สวยครับ มุมนี้สวย
ไก่ป่า
ไก่ป่าร้อง
อืมไก่ป่าร้อง
ไก่ป่า
มันกรีระเงียว
โอ้ เสียงดังมาก <laughs> ไก่
อยากจะเหมือนเหมือนที่ที่ได้พูดไปก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของความสะอาด
ครับ
นะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้ นำอะไรมาก็ขอให้นำกลับติดตัวคืนไปด้วย คืออยากจะรักษา ธรรมชาติตัวนี้เอาไว้ และก็ในจุดบริเวณที่มีการถ่ายภาพ ถ้าเป็นไปได้ผมขอร้องอยากอยากจะให้ ท่านใดที่อยากจะมาพักแรมครับก็ขอให้ท่านได้กางเต็นท์ห่างๆจากจุดที่มีการถ่ายภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็ มีการถ้ามีการสุมไฟนะครับ ก็ขอร้องว่า จุดที่ตรงไหนมีจุดถ่ายภาพก็ขอให้ท่านได้ สุมไฟออกไปห่างๆ
ครับ
และก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้ช่วยกันก็คือ บริเวณนี้จะมีสัตว์ป่านะครับ
อืม
ก็ไม่อยากให้ท่านได้นำเครื่องเสียง มาใช้เสียงโดยมีการรบกวนสัตว์ป่า
ครับผม
ถ้าท่านมีบุญวาสนาบริเวณนี้มีมีนกยูง
ครับ
ให้ให้ท่านดูนะครับ ถ้าเราไปใช้เสียงสัตว์ป่าอาจจะมีการตื่นก็ อาจจะไม่ได้ ในโอกาสต่อไปก็อาจจะไม่ได้ พบเจอเขานะครับ
เห็นไหมครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวนะครับหลากหลายนะครับจากจังหวัดอื่นๆรวมทั้งคนจังหวัดสุรินทร์เองก็ถือว่าเป็นพื้นที่เกิดใหม่เลยก็ว่าได้
ครับ
นะครับ นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากครับผม
ครับครับครับ
ครับ